ที่เขาบอกว่ารถไถอิเซกิกลับกระทะล้อได้กลับยังไงทำยังไงนานไหมไปชมกัน สวัสดีครับผมป๊อกนะครับจากช่อง อิเซกิ แมสซี่ เจพี ที แทรกเตอร์ นะครับ วันนี้นะก็มี ผู้ชมนะครับได้ทำการถามเราเข้ามานะครับว่าการกลับกระทะล้อนะครับของรถไถอิเซกิเนี่ยกลับยังไงนะครับกลับด้วยกี่ระดับวันนี้เราเราจะมาทำการสาธิตกันนะครับโดยเราใช้รถสาธิตก็คือรถ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นะครับ สี่สิบ แรงม้าของเรานั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยรับชมนะเดี๋ยวเราขึ้นไว้มุมขวาบนนะครับว่า เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ นั้นเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้ายังถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราก็อย่าลืมกดให้ช่องเราด้วยครับเพราะช่องเราไม่ได้มีแต่เรื่องรถไถนะครับไปชมกันเลย มาวันนี้นะครับคนที่ทำการชม
ครับผมอันนี้สวัสดีครับผมช่างเลี้ยมนะครับ
นี่ช่างเลียบช่างตั้มนะครับติดไมค์คนเดียว
วันนี้ แรกๆเราก็จะมี แม่แรงคือเข้ถ้าใครไม่มีเข้ก็ใช้ แม่แรงได้นะครับ เราก็จะลองอยู่ตรงแท่นกลางนี้นะครับ
ท่านกลางไหนอ่าเปิดให้ดูหน่อย
ตัวหางแมงป่อง
หาไม้ปอง
ครับผม ตัวหางแมงป่อง
ยกขึ้น อ่าโอเคขั้นต้น แล้วแต่พอลอยนะอ่าเรามาแนะนำต่อ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูที่ล้อนะครับปกติแล้วล้อเนี่ย
อันนี้ที่ล้อ
น็อตล้อนะครับดูง่ายๆก็แนะนำหน่อยว่าปกติแล้วเนี่ยครับตอนที่เรา set up มาในกระทะล้อจริงๆแล้วมันมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
มีหกตัวครับ
ตัวแต่เรา
หกตัว
ทำการสาธิตเพื่อเป็นการง่ายขึ้นเราเลย
เอาแค่ไว้แค่สองตัวครับ
ไว้แค่สองตัวโดยตัวเมียอยู่ด้าน
ด้านนอก
นอก
ครับ
นะครับขั้นต้น
อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับตัวเมียจะอยู่ด้านนอก
นี่คือมาจากโรงงานนะครับ step เป็นอย่างนี้เลยอยู่ด้านนอกเนาะ อันนี้เราจะสื่อสารกันว่า step เนี่ยคือน็อตตัวผู้จะอยู่ด้านในล้อน็อตตัวเมียอยู่ด้านนอกล้อนะครับเป็น step แรกโดยที่ทิศทางการหมุนของยางก็คือเป็นแนวนี้นะครับโดยโดยธรรมชาติของมันนะ อ่านี่คือขั้นแรกนะครับที่เราจะต้องทำการความรู้จักกันก่อนโดยระยะห่างเนี่ยจาก ด้านในถึงด้านในเท่าไหร่เรามีตลับเมตรไหมอ่ามาวัดให้ดูหน่อย อ่าจากนี่ถึงนี่เท่าไหร่ เท่าไหร่
เจ็ดสิบแปดครับ
เจ็ดสิบแปดเซนนะครับ อันนี้ขั้นต้นนะอ่ะ นี่นะครับติดจากโรงงานเป็นลักษณะนี้ถ้าเราจะขยับฐานล้อกว้างขึ้นทำยังไง
เดี๋ยวเราถอดน็อตนะครับเดี๋ยวเราจะมาถอดให้ดูนะครับ
ถอดน็อตก่อนเนาะขั้นแรกก็คือถอดน็อตตัวนี้
ครับ
ตัวนี้นะครับ
ถอดน็อตออกนะครับ
น็อตที่ใช้เบอร์อะไรอะ
ยี่สิบสี่ครับ
เบอร์ยี่สิบสี่ถ้าใครไม่มีบล็อกลมก็แนะนำให้เป็นตัวประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ โดยที่เราถอดมาแล้วเนี่ยก็จะ เป็นน็อตแบบนี้นะครับอ่ะใช้ดูเนาะ มีจะมีแหวนอีแปะด้วย
ใช่ครับสองตัว
แล้วก็มีตัวน็อตตัวเมีย เอ้ยน็อตน็อตร้อยนะครับหนึ่งหนึ่งประมาณทั้งหมดหกตัว
เป็นหัวเห็ด
เป็นหัวเห็ดนะครับ
เป็นหัวล็อกด้วย
เป็นหัวล็อกด้วยนะมันจะมีล็อกของมันอยู่เห็นไหมครับนี่ด้านนี้เห็นไหมอ่า อ่าเราถอดออกมาเลย ถอดยังไงถอดยังไง
เอาน็อตออกน็อตออก
มันจะถอดยากนิดนึงนะครับเพราะมันมีการขบเหลี่ยม จะมีรูเดี๋ยวผมชี้ดูนะว่าวิธีการถอดทำไงเราต้องบิดนะครับทำคนเดียวไม่ได้ ถ้ากลับกระทะล้อไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ
ยก
จะมีช่อง
ตามยก
อ่าเรายกออกมา วิธีการ ยกมาปั๊บอ๋อเรามาเก็บก่อน อ่าโอเค ออกมานะครับ ขั้นแรกของเราคือการนำเอาล็อกตัวนี้ครับออกมาไว้ด้านนอกเพื่อทำให้ล้อมันกว้างขึ้นนะครับ อ่า step แรก
อันนี้คือ step ที่สอง นะครับ ขยับออกมา
แล้วเราเปลี่ยนจากหัวน็อตจากด้านก่อนหน้านี้เราใช้น็อตร้อยนะครับ จากด้านนี้เข้ามาเป็นร้อยด้านนี้เข้าไป
ใช่ครับ
พอเราขยับฐานตรงนี้แล้วนะครับ มาไว้ดันเข้าไปแทน งงไม่เอ่ยอย่าสับสนนะมันค่อนข้างจะ งงนิดนึงค่อยๆเดี๋ยวค่อยๆตามกันไปนะครับจะได้เข้าใจว่าวิธีการทำคือไงง่ายก็คือเราเอาด้านนี้ครับที่เคยอยู่ด้านในมาไว้ด้านนอกแล้วก็เอาน็อตเนี่ยร้อยเข้าไปแทน โดยสลับหัวน็อตกันนะครับจากจากขั้นขั้นแรก อันนี้เป็น step ที่สองอยู่ที่ช่างเดียพูดนั่นแหละ อันนี้ก็จะทำให้ฐานล้อขยับมากขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวเรา เอามามาเนี่ยครับจากตะกี้นี้ ลองเปรียบเทียบง่ายๆนะครับจากตะกี้นี้ตอนแรกที่เราใส่เหมือนเดิมนะครับรูมันมีแค่นี้เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวดูดูดูตามนิ้วผม ยังมีแค่นี้นะครับ
ไม่ต้องยิงใส่ติงนี่พอ
พอเราเปลี่ยนปุ๊บไปดูด้านนี้เลย ว้าว กว้างขึ้นอย่างชัดเจนนะครับถอยมาหน่อยอ่าเห็นไหมเห็นมือไหม กว้างขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันกว้างขึ้นถ้าเราสลับด้านแบบนี้มันกว้างขึ้นเท่าไหร่นะครับตอนหนึ่งล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อเนาะเขากำลังใส่น็อตกัน ล้อง่ายๆนะครับก็ใช้น็อตร้อยเนี่ยแหละครับร้อยเข้าไปเลยด้านนี้
เราดูด้านนี้ ยิงด้านนี้
อ่ะเราไปดูด้านนั้นต่อนะครับอ่ะ ถอดเหมือนกันถอดเหมือนกัน ทำด้านซ้ายด้วย อย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่เขาต้องเอา น็อตออกนะครับตีออกมา
ยก บะเมียมือ
อ่าหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่ครับหลุดออกมาแล้วครับแล้วก็หมุนหมุนด้านนี้นะครับออกมา แล้วดึงออกมาเห็นไหมครับเห็นเห็นอยู่ในรูไหมอ่ะออกมาแล้วดึงมา ครับเสร็จแล้ว แล้วก็ให้เนี่ยครับน็อตเนี่ย ให้รูตรงกับไอ้นี้ครับรูตรงกับรูที่เป็นตัว ของรูกระทะนะครับ อ่าแล้วก็ลอยน็อตเข้าไปอันนี้ผมขึ้น อ่ะใส่เข้าไป
ใส่ยาก
นี่นะครับก็ใช้ตัวตัวแหวน อันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไรแหวนสปริง
แบนครับแบนสปริง
แหวนสปริงนะครับ ใส่ก่อนแล้วก็เอาน็อตตัวเดี๋ยวขอขอน็อตหน่อยน็อตนี้แหละใส่แหวนก่อนนะครับแล้วก็เอาใส่นี้เข้าไป
ไม่ได้ ต้องหมุน ต้องหมุนล้ออ่ะตั้ม
แล้วก็
ใส่ไม่ได้
ไขให้แน่นนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบสี่ หรือไม่งั้นก็ถ้าถ้ามีใครมีบล็อกลมก็ใช้บล็อกลมยิงได้เลยนะครับ แต่ขันให้แน่นนะครับอันนี้ต้องขันให้แน่นนะครับไม่แน่นไม่ได้นะถ้าเป็นเรื่องล้อนี่ต้องเน้นๆคำว่าแน่นนะครับ อ่ะ ร้อยน็อตเข้าไป นี่เขาหมุนมาแล้วนะครับช่างเราหมุนมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ย น็อตน็อตมันก็จะเป็นลักษณะนี้ เอาถ่ายด้านหลังถ่ายด้านหลังหน่อยหมุนเข้ามาอ่า นี่นะครับเขาเอาน็อตแหวนสปริงเข้าไป เห็นไหมเอ่ย โอ้มือบังมือบัง อ่า
ไม่เข้า
เห็นไหมครับไม่เห็นแน่เลย เห็นเนาะอ่าไป ไขให้แน่นนะครับเน้นนะครับว่าแน่นนะต้องใช้คำว่าแน่นนะครับ ไม่สามารถไขธรรมดาได้
อันนี้คือ step สองนะครับ
เดี๋ยวอ่าพอเสร็จปุ๊บเอาลงหน่อยไม่ต้องลงก็ได้ครับเอามาวัดเลย
step สอง
อยากแจ้งผมแจ้งไปนะครับตอนแรกมันมีประมาณขนาดนี้ขยับเข้ามาแล้วนะ จากเท่าไหร่เจ็ดสิบแปดใช่ไหมตอนแรกเป็น
เก้าสิบ
เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบโดยประมาณ
แปด
เจ็ดสิบแปดประมาณ
ประมาณแปดสิบเก้า
เกือบเกือบ แปดสิบเก้าจากเจ็ดจากเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดเป็นแปดสิบ เจ็ดสิบแปดเป็น แปดสิบเก้า
ครับ
ประมาณข้างละหกเซน
ห้าเซน
ห้าถึงหกเซน เนี่ยขยับขึ้นมาแต่ผมเชื่อว่าถ้าเราเอาแม่แรงลงน่าจะขุเข้ามานิดหน่อยก็ประมาณ ห้าถึงหก เซนแล้วกันเนาะ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ ข้างละข้างละ ห้าถึงหก เซนนะครับที่ขยับออกมาขยับออกมานะนี่คือเป็น step จากปกติที่ขยายฐานล้อขึ้นเป็น step ที่สองนะครับ แล้วมี step ไหนอีกมาช่าง
เดี๋ยว step สามครับ
step สามเป็นไง
ย้ายล้อ สลับข้าง
ได้ล้อสับข้าง
ครับผม
ก็คือยิงน็อตล้อตัวนี้เลยเหรอ
นี่ครับเอาตัวนี้ไปไว้ฝั่งนู้น
อ่าใช่แต่ว่าอันเนี้ยเราเอาเนี้ยมาทั้งล้อเลยถูกไหม
อันนี้ไม่ครับเอาเอาเอาไปแค่กระทะครับ
มาแค่กระทะ
ครับผม
เอายังไงครับ
ไปแค่กระทะตัวเดียวครับเฮียตัวนี้ไว้เหมือนเดิมตัวนี้ไม่ต้องขยับนะครับลูกค้า
ตัวเบ้าเนี้ยไม่ต้องขยับเลยอ่าโอเค
ไม่ต้องไม่ต้องเลยครับ
เน้นนะครับว่าทำง่ายนะครับแต่ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงอาจจะต้องมีลูกมือนะครับคนเดียวอาจจะไม่พอ นะครับค่อนข้างจะ
ได้แล้วใช่ไหม
ฉะนั้นอย่างที่ผมแจ้งไปว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่ามันขยายแล้วฐานประมาณไหนนะให้ดูว่าเกษตรของ ของลูกค้าหรือผู้ชมทุกท่านนะครับเหมาะกับกลุ่มแบบไหนนะครับ อ่า มาวางไว้ก่อนนะครับ อ๋อรู้ละถามว่าทำไมถึงต้องกลับล้อนะครับเพราะเราต้องการให้ทิศทางของยางหมุนไปทางเดิมนะครับ ฉะนั้นถ้าเราย้ายจากนี้มาเราต้องย้ายแต่ตัวนี้มาเพราะไม่งั้นดอกยางมันจะกลับด้านนะครับแค่นั้นเอง
อ่ะ
แปดสิบเก้า เรามาดูนะครับก่อนเอาพอเราเป็นเป็น step ที่สองที่เราย้ายน็อตออกมาแล้วเนี่ยกับตัวหน้าแปลนกระทะที่เราย้ายมาไว้ข้างหน้าแล้วเนี่ย เรามาดูว่าถ้าเรากลับกระทะล้ออย่างที่ช่างบอกเนี่ยมันจะเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับ เอาไปละเขากลับไปละ โอเคทำทำล้อนู้น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่างช่างวางวางก่อนนิดนึง ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เลยนะ ล้อนี้เนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้ถูกไหมครับ
ฝั่งฝั่ง ฝั่งขวา
เรากลับเดี๋ยวรบรบกวนตากล้องนิดนึงก่อนหน้านี้นะครับร้อยถ้าอยู่ด้านถ้าอยู่ด้านนู้นนะขอขอน็อตขอน็อตยาวหน่อย อ่ะน็อตยาวเนาะ เราร้อยอย่างนี้ใช่ไหมเข้าไปในล้อนั้น
ครับอันนี้คือครับ
อ่าแล้วบ่ามาอยู่ด้านนี้อันนี้เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวผมขยับให้ บ่ามาอยู่ด้านนี้เราร้อยอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้เราเอา ล้อทางด้านฝั่งนั้นแหละครับกลับมาเนี้ยเอาเนี้ย ไปนั่งยองอยู่กับบ่าด้านนอกตัวนี้ เห็นไหมครับ เอาบ่านี้ไปนั่งยองกับอีกฝั่งหนึ่งทำให้มันขยายออกมาอีกนะครับ เอาเดี๋ยวผมไปอย่างช้าๆนะครับคือเราเอากระทะตัวจากข้างนู้นสลับมาข้างนี้โดยเรา โดยเราเอาตัวที่นั่งตัวนี้ครับมานั่งบ่ากับ ตัวบ่าตัวนี้เขาอีกข้างหนึ่งทำให้มันกว้างขึ้นไปอีกโดยเรายังได้ทิศทางการหมุนของยางเป็นทิศทางเดิม เนาะมันจะฟังดูยากนิดนึงแต่เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ อาจจะเข้าใจมากขึ้น
เลือกนะ
โอ้เฮ้ยมันยาวขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวจุบจุบ
ระวังเด้อปวดหลังเด้อ
เดี๋ยวจุบลมเข้ามา
บิดบิดไป
ยก
ยกนะ
ล้อไม่ได้ล็อกล้อล็อกล้อกัน
อ่ะล็อกล้ออ่ะต้องล็อกล้อนะ อ่ะ step นี้ต้องล็อกล้อนะครับ ล็อกเบรกปั๊บก็ให้ล็อกยังล็อกละ ล็อกยังมันยังไม่ล็อกล็อกละโอเค ล็อกเบรกนะครับอย่าลืมต้องล็อกเบรกด้วย อ่าหมุนมาอ่าเหมือนเดิม step นี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแค่เอา ตัวนี้จากข้างนู้นมาสลับใส่ตัวนี้มันก็จะยาวขึ้นไปอีก แล้วใส่หัวน็อต ทางด้านหัวน็อตทางด้านนอกตัวรถเหมือนเดิมนะครับ โอ้อันนี้มันเข้าไปลึกเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะขยับมาเยอะ โอ้เยอะเยอะเยอะมาก อย่างนั้นนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเกษตรของ ผู้ชมท่านไหนนะถ้าเหมาะสมกับแบบไหนสามารถปรับกระทะล้อได้เลยนะครับไม่ว่าจะแคบหรือจะกว้างนะครับ แต่ก็สิ่งสำคัญที่เราทำแบบนี้เพื่อให้ทิศทางการหมุนนะครับมันหมุนเหมือนเดิม เห็นไหมครับดอกยางยังเหมือนเดิม วิธีการดูทิศทางการหมุนง่ายๆของยางก็คือมันจะมีลูกศรนะครับเห็นไหมเอ่ยเห็นเนาะเห็นไหม นี่ผมสอนคร่าวๆนะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมทำคลิปให้นะครับเกี่ยวกับยางรถยนต์นะ อันนี้พอดีผมก็มีความรู้ทางด้านนี้เหมือนกันก็เดี๋ยวจะสอนให้นะครับว่าวิธีการดูดูเบอร์ยางดูยังไงไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรซีรีส์คือยังไงอันนี้เราจะติดติดไว้ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะถ้าใครอยากให้เราทำเรื่องเกี่ยวกับยางรถไถนะครับว่าวิธีการใช้งานหรือมีอะไรบ้างเนี่ย ก็สามารถ
คลิปอยู่นู่นนี่
คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำให้นะอ่ะไป
ยก เข้าไปก่อนดิ
อ่ะล้อด้านนี้ก็เหมือนกันทำเหมือนกันดึงมาปุ๊บ อ่าน็อตยิง ยิงน็อตก่อนไหม
อันนี้คือ step สาม
อ่าลองวัดดูซิ
ครับ
เท่าไหร่เอ่ยร้อยร้อยสี่ได้ไหม
เมตรสิบสาม ร้อย
ร้อยสี่
ครับร้อยสี่
จากแปดสิบเก้าเป็นร้อยสี่ ก็ได้เพิ่มประมาณ ห้าถึงหก เซนเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
คือแต่ละ step เนี่ยมันเพิ่มประมาณ ห้าถึงหก เซนทุกๆ step นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังก่อนเนาะ อย่างตอนแรกนะครับที่ติดมาจากโรงงานเนี่ยความกว้างมันอยู่ที่ราวๆ เจ็ดสิบเท่าไหร่วะเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดออกขอโทษความกว้างจากโรงงานอยู่ที่เจ็ดสิบแปดเนาะ ต่อมาพอเราขยับจากกระทะล้อนะครับเปลี่ยนน็อตแล้วเอาหน้าแปลน มาไว้อยู่ด้านหลังแล้วเปลี่ยนสลับทางของน็อตเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกข้างละประมาณ ห้าถึงหก เซนนะโดยประมาณมันอยู่ที่แปดสิบเก้าใช่ไหม แปดสิบเก้านะ step สอง step สุดท้ายนะครับที่กว้างที่สุดเนี่ยมันก็เพิ่มอีกครับโดยการที่เราเอากลับ
ร้อยร้อยผมจะยก ร้อยอันยังไม่ถึงนี้
จากตัวล้อนะครับไปอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วใช้ทิศทางของหัวน็อตเหมือนเดิมนะครับ ที่เราทำเพราะว่าจะทำให้ทิศทางการหมุนของล้อยางเนี่ยเป็นทิศทางเหมือนเดิมไม่ได้ต้องกลับดอกนะครับในแบบนี้ก็เพิ่มจาก step ที่สองมาอีก ห้าถึงหก เซนต่อข้างเหมือนกันนะครับเป็นร้อยหนึ่งเซนนะ ดังนั้นนะครับเป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับของคนที่ใช้รถไถอิเซกิ ทุกคนนะครับสำหรับซื้อของไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ เอ็น ที ห้าสี่สอง เอ็น ที ห้าห้าสี่ นะครับในการกลับกระทะล้อนะครับนั่นแหละครับก็เป็น เหตุผลสำคัญนะครับ ถ้าเกษตรของของผู้ใช้งานนะครับ หรือผู้ชมท่านไหนนะ ที่ใช้เหมาะกับแบบไหนก็สามารถปรับตั้งได้เลยนะครับ ผมย้ำอีกนิดนึงนะครับว่าแต่ละอันมีความพิเศษดีต่างกันนะครับ ล้อแคบ อาจจะทำให้เกิดการคล่องตัวในการเพาะปลูกนะครับ ล้อกว้างอาจจะทำให้ทรงตัวดีนะครับดังนั้นการเพาะปลูกของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่เขานะครับล้อเขาต้องกว้าง พื้นที่ลุ่มดอนล้อแคบไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นการปรับฐานล้อนะครับ จึงมีประโยชน์กับเกษตรกรทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืม ถ้าใครอยากให้เราทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็สามารถบอกเราได้เลยนะครับ รวมถึงเรามีขายอะไรขายของเล่น ขายทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าใน Shopee เว็บไซต์ ไลน์ แอด YouTube Facebook นั่นแหละครับ เราขายหมดแล้วนะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรา ก็กดในช่องเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ช่างสวัสดีแล้วสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ บ๊ายบาย